วันนี้ สิบสอง กันยายน มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งชื่อว่า Captain ยี่สิบเก้า ได้โพสต์คลิปภาพบรรยากาศมวลน้ำที่เข้าท่วมถนนพญาไทตลอดเส้นทางท่ามกลางการจราจรที่เริ่มมีการเคลื่อนตัวได้ช้า และภาพประชาชนที่เพิ่งเลิกงานกำลังเดินลุยน้ำเพื่อเดินทางกลับบ้าน แต่คลิปที่สร้างความฮือฮามากกว่านั้นที่ผู้ใช้ Twitter รายนี้ได้นำมาโพสต์เป็นคลิปบรรยากาศลานจอดรถภายในห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น B สอง ที่มีทั้งน้ำท่วมเข้าไปภายใน โดยโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่า เซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งออฟฟิศลานจอดรถชั้น B สอง น้ำระบายไม่ทัน แฮชแท็กน้ำท่วมกรุงเทพ จนทำเอาชาวเน็ตต่างพากันรีทวิตและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ปกติจอดชั้นนี้ประจำหุย แล้วชอบไปจอดชั้นนี้ประจำด้วย น่าใจหายค่ะ ย้ายรถด่วน เป็นต้น